สวัสดีครับ มา มา มาเจอกับช่องสำราญบ้านนา คือเก่า คือเก่า คือเดิม เฉกเช่นเดิมเด้อ มา เอา ดูไป ไส้กรอกแซ่บซิ่งอีสานบายเฮียอ้วน ขี้บ่น วันนี้ฝนตกแน่เด้อ ฝนตกบ้าง โห ก็ตกแรงเหมือนกันละ ไม่ใช่ว่าตกบ้าง ตกแรง โอเค เฮีย โอเค ก็บอกว่า เปิดดิ เอาหุบร่มลงมา กลัวฝนตก ฝนตก อย่าไปกลัว อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน ตามนั้น ร้านอื่นเขาไม่กล้าแล้ว เจอเฮียคนเดียวเขาก็ เจอเจ้าคนเดียวเขาก็ขยาดแล้ว แซ่บ แซ่บสไตล์ไส้กรอก ตามนั้นเลย ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนด้วยเด้อ เส้นปทุมสายใน สายใน ตลาดนัดวัดโคก ที่ว่าน้องอยู่ ร้านเดิมแหละ พูดแล้วพูดอีก บ่นแล้วบ่นอีก ก็ประมาณนี้ เอ้า มาดูชัดๆ บอกให้ใส่ให้เต็มแผงเต็มนั่นเลย ก็กลัวขายไม่ได้ ก็แล้วแต่ นายบินเลย มันขายได้อยู่แล้ว แต่ต้องบอกเงี้ย คือวันเนี้ย ตอนนี้มันเข้าหน้าฝนแล้ว ฝนตก มันอาจจะลำบากหน่อย เพราะมันเข้าหน้าฝนแล้ว ก็ไม่ว่ากัน นี่ครับ หมูชะอม หมูชะอม นี่ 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 ตามนี้แหละ ความแซ่บแต่ละคนไม่เหมือนกันนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาป๋อง ปลาป๋องใส่น้ำมะนาวแล้วก็พริกป่น แซ่บแซ่บ แซ่บใครแซ่บมันไม่เหมือนกัน ส่วนนี้ก็จะเป็น โอเค อันนี้ก็จะเป็นกับข้าว โอ้โห ผสมโรง ใช้คำว่าผสมโรงดีกว่า ผสมโรง ความแซ่บแต่ละคนไม่เหมือนกัน อันนี้ใช้คำว่าผสมโรง แต่รับรองว่าแซ่บ ขอบคุณมากครับ ใครที่ติดตามหรือว่านู่นนี่นั่น คอมเมนต์หรือว่าอะไร ขอบคุณครับ ครับผม